สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ไปไกด์รายดวงชะตา พยากรณ์ดวงชะตาทำนายดวงชะตาของบุคคลที่เกิดในราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกรนี่นะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ว่าดวงของท่านตลอดเดือนนี้จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใด นะครับ ซึ่งชาวราศีมังกร คือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ โดยในวันที่2ในวันที่ 2 ดาวพุธ ย้ายเข้าราศีเมถุน วันที่ 9 ดาวเกตย้ายเข้าราศีสิงห์ วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกรกฎ วันที่ 20 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีสิงห์ ดาวพุธย้ายเข้าราศีกรกฎ และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีสิงห์ ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งมหาจักรก็คือดาวอาทิตย์ ดาวที่ให้คุณในตำแหน่งราชาโชคก็คือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์ ส่วนดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์และก็ดาวพุธ ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็เจ้าเดิมนะครับก็คือดาวราหู ซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในเดือนนี้ในลักษณะนี้จะส่งผลต่อชาวราศีมังกรยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันนะครับในด้านแรก ดวงการเงินของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวราหู ซึ่งได้ตำแหน่งที่เป็นนิจก็คือเสื่อมถอยนี่นะครับ และในเรือนการเงินมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนการเงินเช่นเดียวกันนะครับกับเดือนที่ผ่านมา เพราะนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีมังกรนี่นะครับ มีรายได้จากการทำงานเสริม จากอาชีพเสริม จากการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีรายได้เพิ่มเข้ามาจากสิ่งเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น นะครับ ชาวราศีมังกรก็จะเกิดช่องทางในการทำธุรกิจในการหารายได้ที่หลากหลาย หรือคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว นะถ้ามีงานเสริม นะครับ งานเสริมงานเพิ่มเข้ามา ก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น นะครับ หรือ ท่านมีธุรกิจส่วนตัว มีธุรกิจที่ท่านทำอยู่แล้ว มีการประกอบอาชีพการงานประเภทการค้าขายอะไรต่างๆ ที่มีการปรับเสริมเติมแต่งจากสิ่งที่มีอยู่เดิมให้มัน มีความทันสมัยให้มีความแปลกใหม่ขึ้น ตรงนี้จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ชาวราศีมังกรบางคนบางท่าน ก็อาจจะพบว่าในช่วงนี้ดูเหมือนว่าท่านจะมีรายได้นะ มีรายได้จากการทำงานประจำที่ เป็นหลักอยู่แล้ว งานเสริมก็มีเพิ่มเข้ามา มีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น แต่ทำไมไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ก็เพราะว่านะครับก็ต้องบอกเลยว่า เพราะดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ของท่านได้ตำแหน่งที่เป็นนิจก็คือเสื่อมถอยนี่นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินมันก็ คือไม่ได้เป็นเต็มนิดเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ นะการเงินก็ยังอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับแต่จะให้ผลดีในระยะยาวนะแต่จะให้ผลดีในระยะยาวนี่นะครับ ต่อมาในด้านที่2ดวงการงานของชาวราศีมังกร นะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2564 การงานในช่วงนี้นะครับมักจะมีเรื่องให้ปวดหัวมีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ เรื่องที่เกิดจากลูกหลานเกิดจากลูกน้องเกิดจากลูกจ้างหรือเกิดจากผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเอง ซึ่งเขาเหล่านี้มักจะนำเรื่องปวดหัวเข้ามาให้ท่านได้แก้ไขอยู่บ่อยๆนำปัญหาเข้ามาให้ท่านได้แก้ไขอยู่บ่อยๆ เพราะดาวหลายดวงนะครับที่ในช่วงนี้โคจรเป็นอริกับดวงชะตาของท่านนอกจากนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรมาเล็งดวงชะตา ได้ตำแหน่งพินทุบาท เพราะนั้นจะส่งผลให้ จะต้องมีเรื่องเดือดร้อน ใจเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายอกสบายใจอยู่เนืองนิดนี่นะครับนอกจากนี้ ชาวราศีมังกรต้องระวังคำพูด นะระวังคำพูดของตัวเองการพูดคุยการเจรจาที่พูดไปโดยไม่ทันคิดหรือพูดไปเพราะอารมณ์โกรธ ตรงนี้จะส่งผลให้ ส่งผลเสียต่อการงานของท่านได้นะครับการลงทุนการร่วมหุ้นการทำธุรกิจ การทำมาค้าขายในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรจะต้องลงทุนลงแทงไปเยอะนะครับ จะต้องออกแรงมากยิ่งขึ้น ถึงจะสำเร็จตามเป้าหมายที่ท่านวางแผนที่ท่านคิดเอาไว้ แต่หลังจากปลายเดือนไปแล้วนะครับการงานก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงาน ของชาวราศีมังกรก็จะประมาณนี้นี่นะครับ ต่อมาในด้านสุดท้ายท้ายสุดในคลิปนี้นะครับที่จะพูดถึงก็คือดวงความรัก ดวงความรักของชาวราศีมังกรนี่นะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ในเดือนนี้คนที่มีคนรักคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็จะมีเรื่อง ร้อนใจ มีปัญหากับคนรักกับครอบครัวโดยเฉพาะกับลูกหลานนี่นะครับมักจะนำเรื่อง ที่เดือดร้อน มาให้กับท่านเรื่องร้อนใจมาให้กับท่านนำปัญหามาให้ท่านแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งก็อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ท่านแก้ไปแล้วแต่แก้ไม่หายสักทีแก้ ไปแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับชาวราศีมังกร ในช่วงนี้นะครับควรจะมีสติระมัดระวังค่อยๆทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมันจะดีขึ้นเอง เพราะช่วงนี้ดาวศุกร์เล็งดวงชะตานะครับเป็นพินทุบาท อดทนอีกสักหน่อยนะครับปลายเดือนก็จะดีขึ้นส่วนคนโสดการที่เริ่มความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะไม่ดีนักแต่ถ้าเป็นการพูดคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ไม่เป็นไร นะเพราะในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆเยอะนี่นะครับสิ่งอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นชาวราศีมังกรจะอ่อนไหวโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนี่นะครับ แทนที่ พอมีคนเข้ามาพูดมาคุยแทนที่จะได้แฟนเนี่ยนะครับอาจจะได้เป็นศัตรูคู่ขัดแย้งเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ สำหรับคนโสดใจเย็นๆในเดือนนี้นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปของคนที่เกิดราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรก็จะประมาณนี้ นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาและที่สำคัญ ขอให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์โรคโควิด -19 ระบาดนี้ ไปได้โดยดีเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ